สวัสดีครับ พ้อกันกับบ่าวพล Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดผัดเผ็ดเนื้อครับ อันนี้บ่าวพลก็ตั้งกระทะ เปิดไฟแล้วก็เทน้ำมันลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ มื้อนี้วันหยุดนึกอยากกินผัดเผ็ดเนื้อครับพี่น้อง จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็เด็ดครับ ผัดเผ็ดเนื้อติดมัน ผัดพริกแกงให้หอมนะครับเด้อพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงหอมเลยครับ พริกแกงหอมแล้วทีนี้ก็ใส่เนื้อลงไปครับพี่น้อง เนื้อก็เป็นเนื้อติดมันครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลเฮ็ดครึ่งกิโลครับ เนื้อครึ่งกิโล 500 กรัม พริกแกงเผ็ดก็ใส่ได้หลายครับพี่น้อง เข้มข้น บ่าวพลใส่ไป 150 กรัม หรือว่าขีดเคิ่งนั่นแหละครับ หรือว่าจะใส่ 2 ขีดก็ได้ ใส่ให้รสชาติมันเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะ ผัดให้เข้ากันครับพี่น้อง ผัดให้เนื้อมันสุกตึงพุ้นล่ะครับ เนื้อเซ็ตโตตึงๆ พุ้นล่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ทีนี้ก็เติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อย บ่ต้องใส่หลายนะครับเด้อพี่น้อง เอาแค่พอฉ่ำๆ ครับ ผัดให้หอมๆ เลยครับพี่น้อง เนื้อติดมัน ติดเอ็น ติดมัน ติดเนื้อ จะแซ่บครับ คันเอาแต่เนื้ออย่างเดียวก็บ่ค่อยแซ่บ ต้องเป็นเนื้อสามชั้น เนื้อติดมัน ผัดได้ที่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับพี่น้อง เพิ่มความหอม โอ้ เมนูนี่สุดยอดครับพี่น้อง ปรุงรสชาติโดยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยก็ 3 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เมนูนี่พี่น้องบ่ยาก ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาก็จัก 2 ช้อนพี่น้อง 2 ช้อนโต๊ะนั่นแหละครับ รสชาติก็ปรุงเอาตามใจ ตามใจชอบเลยครับพี่น้อง รสชาติคนเฮากินบ่คือกัน บ่าวพลก็ใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อน 2 ช้อนชาครับพี่น้อง น้อยๆ คันผู้ใดบ่กินหวานก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ บ่เป็นหยัง ใส่น้ำตาลตัดเค็มตัดเผ็ดครับพี่น้อง รสชาติกลมกล่อม ทีนี้ก็ใส่บักแข้งลงไปครับ หรือว่าบักเขือพวงล่ะพี่น้อง กระชาย แล้วก็พริกครับพี่น้อง พริกหยวก พริกหยวกเขียวแดงนี่แหละครับ พริกชี้ฟ้าเฮานี่แหละ ใส่ได้ครับ พริกไทยอ่อน เมนูง่ายๆ ครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่า โอ้ รสชาตินี่สุดยอดเด็ดขนาดครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ราดข้าว หรือว่าเป็นกับแกล้มนี่ก็สุดยอด สุดท้ายก็ใบโหระพาครับพี่น้อง เพิ่มความหอมขาดบ่ได้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ผัดเผ็ดเนื้อ เฮ็ดง่ายๆ ครับ เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง ลองเฮ็ดกินนะครับเด้อ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดตามคลิปบ่าวพลนี่แหละครับ เฮ็ดง่ายๆ บ้านๆ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากครับพี่น้อง ครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวพล Channel นะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพลนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อครับเด้อพี่น้อง เวลาบ่าวพลอัพคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ครับผม เป็นเมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มสุดยอดเลยครับ ผัดเผ็ดเนื้อหอมๆ พริกไทยอ่อนๆ นี่ครับ รสชาติสีสันสุดยอดครับพี่น้อง บ่าวพลก็ลงคลิปโดนๆ ได้ลงคลิปตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ทีเด็ด น้ำลำไยครับผม เย็นๆ โอ้ มีแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย เจอเข้าไปจักแก้วหนึ่งสองแก้วนี่ ก่อนกินข้าวนี่ สุดยอดเลยครับ ครับผม มื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ